ระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายน 2564
วันนี้เวลา 8:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงนำข้าราชการและนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 4 โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งกำลังศึกษาวิชาเลือกเสรี วิชาหัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไทย และวิชาประวัติศาสตร์ไทย ภาคภาษาอังกฤษ ภาคการศึกษาที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ไปทัศนศึกษาสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมและแปรรูปน้ำนมเป็นผลิตภัณฑ์นมของประเทศโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งโรงงานนมผงชื่อบริษัทผลิตภัณฑ์นมหนองโพจำกัดในปี 2515 เพื่อแก้ปัญหาการไม่มีที่ขายน้ำนมดิบของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดระยะเวลา 50 ปีได้ดำเนินกิจการตามแนวพระราชประสงค์ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเน้นการเป็นที่พึ่งของสมาชิกปัจจุบันมีสมาชิก 4,400 ครอบครัวเลี้ยงโคนมกว่า 40,000 ตัวสามารถช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและใกล้เคียงเป็นจำนวนมากมีการนำนวัตกรรมการแปรรูปมาใช้แปลงนมดิบเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายเช่นผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์ผลิตภัณฑ์นม UHT นมผงนมอัดเม็ดไอศกรีมเนยและโยเกิร์ตทั้งยังมีนโยบายขยายการตลาดในส่วนของผลิตภัณฑ์พาสเจอไรส์มากขึ้นด้วยการนำไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อ เวลา 10:12 น.เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีอำเภอเมืองทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาและพัฒนาการในด้านต่างๆของจังหวัด พิพิธภัณฑสถานแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2529 ตามโครงการพิพิธภัณฑ์แห่งชาติประจำเมืองของกรมศิลปากรเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงประกอบด้วยอาคารสองหลังได้แก่อาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวรเดิมเป็นศาลากลางจังหวัดราชบุรีสร้างขึ้นในปี 2465 รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบตะวันตก กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนอาคารเป็นโบราณสถานของชาติ จัดแสดงเรื่องราวของท้องถิ่น ทั้งทางด้านธรณีวิทยา โบราณคดี ประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมพื้นบ้าน ชาติพันธุ์วิทยา แหล่งท่องเที่ยว และบุคคลสำคัญของจังหวัดอาทิ แหล่งกำเนิดทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์หินแร่ อัญมณี ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีที่พบเรียงตามลำดับยุคสมัย ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐาน ราชบุรีในวัฒนธรรมทวารวดี ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11-15 โดยเฉพาะเรื่องราวของเมืองโบราณคูบัว และเทือกเขางู หลักฐานของวัฒนธรรมเขมร สมัยลพบุรี ช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-18 มีโบราณวัตถุสำคัญได้แก่ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี พบที่จอมปราสาทเมืองโบราณโกสินารายณ์เป็นหนึ่งใน5องค์ที่พบในไทย ศิลาจารึกสมัยสุโขทัยที่มีชื่อเมืองราชบุรี ปรากฏหลักฐานว่าราชบุรีเป็นเมืองท่า เมืองหน้าด่าน และเส้นทางการเดินทัพสมัยอยุธยา ราชบุรีในสมัยรัตนโกสินทร์ กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายเช่น ชาวไทยลาวโซ่ง ชาวไทยมอญ และชาวไทยยวน เป็นลักษณะเด่นของจังหวัด ถึงจะมีความแตกต่างกันทางวัฒนธรรมและประเพณี แต่ยังคงยึดถือขนบธรรมเนียมดั้งเดิม และห้องราชบุรี ราชสดุดี จัดแสดงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อจังหวัดราชบุรี ส่วนอีกอาคารเป็นพื้นที่จัดนิทรรศการหมุนเวียนและกิจกรรมพิเศษต่างๆ เดิมเป็นจวนที่พักของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีครั้งนี้ จะช่วยให้นักเรียนในร้อยได้เพิ่มพูนความรู้และเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของจังหวัด รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สอดคล้องกับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในสถานที่จริงด้วยตนเอง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี ค่ายภาณุรังสี กรมการทหารช่าง อำเภอเมือง ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวราชบุรี มีพิธีฝังหลักเมืองเมื่อปี 2360 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาได้มีการจัดระเบียบหัวเมืองขึ้นใหม่จึงย้ายเมืองราชบุรีกลับไปตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำแม่กลอง แต่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยังคงตั้งอยู่ที่เดิม ในปี 2448 บริเวณกำแพงเมืองเป็นที่ตั้งของกรมทหารบกราบที่ 4 ซึ่งเป็นที่ตั้งของค่ายภาณุรังสีในปัจจุบันหลังจากนั้นกรมศิลปากรได้สร้างศาลขึ้นใหม่และกรมการทหารช่างออกแบบซ่อมปรับปรุงใหม่ให้สวยงามจนถึงปัจจุบันลักษณะเป็นมณฑปยอดปรางทรงจตุรมุขภายในประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยหลักเมืองเจวิตและพระพิฆเนศในเดือนเมษายนของทุกปีจะมีงานสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองและเปิดให้ประชาชนได้ปิดทองและสรงน้ำในเทศกาลสงกรานต์ จากนั้นทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ทหารช่างค่ายภาณุรังสีสร้างขึ้นเมื่อปี 2512 เพื่อเป็นศูนย์รวบรวมประวัติศาสตร์ความเป็นมาและความสำคัญของทหารช่างที่มีต่อประเทศชาติให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและภาคภูมิใจ หน่วยงานทหารช่างหลายหน่วยได้มอบวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือช่างที่ชำรุดและจำหน่ายแล้วให้กับพิพิธภัณฑ์ทหารช่างแบ่งการจัดแสดงเป็น3ส่วนได้แก่ภายนอกอาคารจัดแสดงยุทโธปกรณ์และเครื่องมือช่างที่เคยใช้ในสนามยามสงครามตามพันธกิจทหารช่างและใช้ในการพัฒนาประเทศอาทิสว่านเจาะดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้ารถโยกตรวจทางรถไฟรถเกลี่ยรวม33รายการ ส่วนอาคารชั้นเดียวจัดแสดงเกียรติประวัติบุคคลสำคัญและภารกิจสำคัญของเหล่าทหารช่างทั้งในสนามและในยามปกติอาทิห้องเกียรติยศทหารช่างมีภาพและประวัตินายทหารช่างที่สร้างชื่อเสียงห้องอดีตเจ้ากรมการทหารช่างห้องทหารช่างในอดีตแสดงการสร้างทางรถไฟการขุดอุโมงค์ขุนตาลสมัยสงครามโลกครั้งที่1และเครื่องมือช่างที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ห้องทหารช่างช่วยเหลือประชาชนแสดงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยต่างๆและห้องทหารช่างพัฒนาประเทศจัดนิทรรศการโครงการทหารพันดีกรมการทหารช่างตลอดจนภารกิจทหารช่างในการก่อสร้างเส้นทางเพื่อความมั่นคงและโครงการสนับสนุนรัฐบาล นอกจากนี้ยังมีอาคารไม้2ชั้นสร้างขึ้นในปี 2492 เดิมเป็นอาคารเรือนรับรองต่อมาจึงใช้จัดแสดงวัตถุพิพิธภัณฑ์แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของหน่วยทหารช่างและบทบาททหารช่างในการพัฒนาท้องถิ่นการรักษาสันติภาพในต่างประเทศ ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุวรวิหารโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะพระมงคลบุรีและพระศรีนักพระประธานสององค์ซึ่งประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้นศิลปะอยุธยาตอนต้นด้านหลังสร้างไว้อีกองค์หนึ่งหันหน้าสู่ทิศตะวันตกหันหลังให้กันความหมายคืออาราธนาให้ช่วยระวังภัยพิบัติรักษาเมืองตามความเชื่อของสมัยอยุธยา จากนั้นทรงนำนักเรียนในร้อยเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของปูชนียสถานสมัยทวารวดี ภายในวัดมหาธาตุวรวิหาร เดิมเรียกว่าวัดหน้าพระธาตุหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตั้งอยู่เกือบใจกลางเมืองราชบุรีเก่า หรือเมืองชยะ ราชบุรีตามที่ปรากฏในศิลาจารึกปราสาทพระขัน รัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 หรือราวปี 1725 ถึง 1760 สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยทวารวดี ต่อมาสร้างศาสนสถานที่เรียกว่าปราสาทในศิลปะเขมร เพื่อเป็นศูนย์กลางของเมืองตามความเชื่อเรื่องคติจักรวาล ต่อมาคาดว่าปราสาทหักพังลงจึงสร้างปราสาทใหม่ พระมหาธาตุเมืองราชบุรีนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 เป็นเจดีย์ทรงปรางขนาดใหญ่ เป็นปรางประธานมีเจดีย์บริวารอีก 3 องค์ องค์พระมหาธาตุตั้งอยู่บนฐานก่อด้วยศิลาแลง เรือนธาตุก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ ฉาบปูนประดับด้วยลายปูนปั้น ด้านหน้าพระมหาธาตุอีก 3 ด้าน ประดิษฐานพระพุทธรูป ประทับยืนที่หน้าซุ้ม มีภาพปูนปั้นเรื่องพุทธประวัติ ภายในคูหาพระมหาธาตุมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ศิลปะอยุธยาตอนต้นที่มีความงดงาม ซึ่งขนาดความสูงของพระปราง 34 เมตร มีระเบียงคดโดยรอบ สร้างขึ้นพร้อมพระมหาธาตุ ภายในระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปสลักจากหินทรายสีแดง สันนิษฐานว่าบริเวณนี้เดิมเคยเป็นส่วนท้ายของวิหารหลวง แบบเดียวกับที่ใช้ก่อสร้างองค์พระมหาธาตุ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริษัทเท่าหงไถ่จำกัด เป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาแห่งแรกของจังหวัดราชบุรี สะท้อนถึงบทบาทชาวจีน ในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นในอดีตและปัจจุบัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการศิลปกรรมดินเผา ประดับรอบพระเมรุมาตร ออกแบบกระถางดินเผาเป็นพิเศษ มีทั้งหมด 8 รูป อาทิ กระถางเก้าเหลี่ยม ประดับสัญลักษณ์เลข 9 กระถางทรงกลมตามแบบกระถางในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และกระถางหูสิง ประดับตราพระปรมาภิไธย ภปร รวมทั้งลวดลายดอกดาวเรือง กระต่าย ลิง และดอกมะลิ ที่แฝงถึงความหมายอันลึกซึ้ง ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงงานตั้งขึ้นเมื่อปี 2476 โดยนายซ่งหงแซ่เตีย ชาวจีนที่เคยทำงานเครื่องปั้นดินเผา และอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในไทย ได้พบแหล่งดินในจังหวัดราชบุรี จึงทดลองศึกษาตัวอย่างดินและพบว่าดินดีขึ้นรูปได้ เมื่อเผาแล้วให้สีแดง แตกต่างจากดินในพื้นที่อื่นที่ส่วนใหญ่สีขาว ประกอบกับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 การซื้อขายสินค้าบางอย่างรวมถึงโอ่งไม่สามารถนำเข้าได้ทำให้กิจการเครื่องปั้นดินเผาเติบโตมากขึ้น จนทำให้ผลิตภัณฑ์โอ่งลายมังกรกลายเป็นหนึ่งในสินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัด และอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัด ต่อมาเมื่อระบบสาธารณูปโภคเจริญก้าวหน้า ประชาชนไม่จำเป็นต้องใช้โอ่ง ปัจจุบันโรงงานได้ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเครื่องดินเผา ให้มีรูปแบบการใช้ที่หลากหลายเช่น เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ภายในบ้าน และพัฒนาให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงามและใช้ประโยชน์ได้จริง เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง ต่อจากนั้นทรงนำนักเรียนในร้อยทัศนศึกษาโบราณสถานเมืองคูบัว บริเวณวัดโขลงสุวรรณคีรี เป็นโบราณสถานสมัยทวารวดี หมายเลข 18 ซึ่งกรมศิลปากรสำรวจเมื่อปี 2500 พบว่าเป็นเนินดินมีขนาดใหญ่ที่สุดในโบราณสถานเมืองคูบัว มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สันนิษฐานว่าเป็นฐานของวิหาร ด้านบนฐานวิหารชั้นล่างสุดก่อด้วยศิลาแลง ลักษณะของฐานคล้ายกับที่เมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2502 โบราณสถานเมืองคูบัว ประดิษฐานพระพุทธรูป 3 องค์ ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อแดง ปัจจุบันเหลือ 1 องค์ ประดิษฐานณวิหารภายในวัด เมืองโบราณคูบัว ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งทะเลและเป็นที่ราบ เอื้อต่อการพัฒนาให้เป็นชุมชนใหญ่ ในเมืองโบราณคูบัวยังพบโบราณสถานอีกจำนวนมากที่บ่งบอกถึงความเป็นศูนย์กลาง ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม รวมถึงเป็นเมืองท่าที่มีการติดต่อค้าขายในอดีต จากนั้นทอดพระเนตรวิถีชีวิตของชาวไทยยวน ณ ตลาดไทยยวน ซึ่งบ้านคูบัว อำเภอเมืองราชบุรี เป็นชุมชนชาวไทยยวน ที่อพยพมาจากเมืองเชียงแสน มาตั้งถิ่นฐานที่บ้านคูบัวราว 200 ปี และยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรม ภาษาพูด หรือการแต่งกายไว้ โดยเฉพาะงานหัตถกรรมต่างๆ อาทิ การสาธิตทำขลุ่ยพื้นบ้าน การทำผ้าซิ่นตีนจก เป็นผ้าที่มีลวดลายสวยงาม แสดงออกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของชาวไทยยวน ที่ยังคงสืบสานจากรุ่นสู่รุ่น โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดไทยยวนย้ายแผ่นดิน เป็นการฟ้อนบอกเล่าที่มาของการตั้งถิ่นฐานที่ได้รับอิทธิพลจากบรรพบุรุษ ทั้งนี้กาดไทยยวนจัดขึ้นทุกวันเสาร์และอาทิตย์เพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์ของชาวไทยยวน และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงของชุมชน
มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาพร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระคล้ายวันประสูติเป็นปีที่ 96 วันนี้ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญยจิตราดุลทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาพร้อมด้วยคณะข้าราชบริพารบำเพ็ญอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในวาระคล้ายวันประสูติเป็นปีที่ 96 ณ หอวชิราวุธานุสรณ์ภายในบริเวณสำนักหอสมุดแห่งชาติ การนี้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์พร้อมพระสงฆ์4รูปจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเจริญพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์พระรูปสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี วันเดียวกันนี้ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญยจิตราดุลทรงเป็นประธานในการประทานทุนประจำปีของมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของแต่ละองค์กรตามพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่ทรงดำเนินมานับแต่ยังทรงพระชนจำนวน 13 องค์กรอาทิ มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิภูมิพโลภิกขุเพื่อการค้นคว้าและเผยแผ่พระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์โรงเรียนราชินีเป็นต้น สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2554 สิริพระชนมายุ 85 พรรษา ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนานับประการทรงเป็นกำลังหลักในการสืบสานพระราชกรณียกิจและเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยได้ทรงก่อตั้งหอวชิราวุธานุสรณ์เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมค้นคว้าวิจัยและเผยแพร่ข้อมูลอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ในรัชกาลที่ 6 กับทั้งได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อสนับสนุนองค์กรที่เกี่ยวเนื่องในรัชกาลที่ 6 และเนื่องในพระองค์ทั้งด้านทุนทรัพย์องค์ความรู้และการจัดกิจกรรมซึ่งมีสถาบันสมาชิกจำนวน 21 แห่งทั่วประเทศเพื่อสร้างสรรค์คุณลักษณะที่พึงประสงค์แก่เยาวชนของชาติตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ที่ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร นายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นผู้แทนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน 500 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร โดยมีนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นผู้แทนรับมอบถุงยังชีพพระราชทานเพื่อนำไปมอบแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังในพื้นที่ 7 อำเภอประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 11,800 ครัวเรือนและมีผู้เสียชีวิต 4 คน ขณะนี้จังหวัดได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือจัดทำแผนการช่วยเหลือฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัยพร้อมปรับปรุงและพัฒนาในทุกด้านเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ